ครูเพนเนี่ยเป็นเพื่อนเอ๋ตั้งสมัยช่างสักคิ้วเราสักกันใหม่ๆเลยนะคะ ตอนนั้นเอ๋ยัง no IT อยู่เลยใช่ไหม
ใช่
เอ๋ถ่ายรูปยังไม่เป็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่เป็นเลย
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วค่ะเก่งกว่าครูอีก <laughs> ใช่
แล้วยังไง ตอนนั้นต้องถามครูเพนตลอดเลยนะใบประกาศทำยังไง โลโก้ทำยังไง กราฟิกทำยังไง คือถามครูเพนทุกอย่างเลย ตอนนั้นคือเอ๋อะแค่เปิดโน้ตบุ๊กเองเปิดไม่เป็นเลยนะ โน้ตบุ๊กทำไม่เป็นเลยสักอย่าง
ใช่
ใช่ไหมตอนนั้นครูเพนเก่งกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่แต่ตอนนี้ไม่สู้แล้วค่ะยอม
ทำไม ทำไมทำไม
<laughs> ทำงานเยอะกว่า <laughs> ต้องพึ่งครูเอแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออ คือตอนนี้ครูเป็นเจ้าแม่ไลฟ์สดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วครูก็เป็นคนทำ
คนที่ไลฟ์สดต้องคนนี้เลยค่ะ
เมื่อก่อนเอกก็พูดไม่เป็นเลยนะตอนน้องโซดาเนี่ยโซดาสุราษฎร์อ่ะ เขาบอกว่าตอนนั้นเอกจำได้เลยที่เอกไลฟ์สดครั้งแรกๆเลยนะคะน้องโซดาบอกว่าเหมือนพี่เอกพูดยังไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งน้องโซดาก็โทรมาเองเลยพี่เอ๋พี่เอ๋เก่งมาก คือหนูอยากพูดวิชาการแบบพี่เอ๋หนูพูดไม่เป็นแต่เราอะมารู้ทางตัวเองแล้วเหมือนอยากให้ครูเพชรรู้ทางตัวเองเหมือนกันคือถ้าเราพูดเล่นไม่เป็น
<laughs>
เราก็พูดวิชาการเลย เพราะครูเพนเน้นการสอนเป็นหลักคือครูเพนเป็นครูมาตลอดถูกไหมคะก็จะเน้นการสอนตลาดตลอดแล้วครูเพนเน้นว่าถ้าพูดเล่นพูดไม่เก่ง แต่ถ้าพูดสอนเนี่ยเป๊ะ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 ก็คือนั่นแหละค่ะก็คือการทำคลิปของครูเพนแนวทางเลย เน้นเรื่องการสอน อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะถนัดปุ๊บพอเปิดกล้องปุ๊บสอนเลยอันนี้เอสังเกตเลยนะว่ามีครูหลายๆท่านเป็นอย่างนี้คือไม่สามารถพูดเล่นได้ แต่ถ้าพูดสอนเก่ง
ใช่
นะ
<laughs> ค่ะ
นี่ก็ทำเป็นคลิปสอนนะนี่แนะนำ
ค่ะเดี๋ยวจะพยายามค่ะ <laughs>
อย่าใช้คำว่ายามนี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เมื่อกี้ก็ลองสอนไลฟ์แล้วนะคะตอนที่เห็นไหมคะว่าช่างหลายๆคนมีงานทุกวันไม่ใช่ไม่มีงานแต่ไม่เปิดกล้องพอดีอ่ะวันนี้ครูอ่ะบังเอิญนะพาหลานมา อบรมตรงเนี้ยอบรมขับรถแล้วก็เดินผ่านร้านครูเพนพอดีก็เลยแวะเข้ามาเห็นกำลัง lifting ขนตากับสักปากอ้าวแล้วทำไมไม่เปิดกล้อง ใช่ไหมถ้าเราไม่เปิดกล้องคนจะรู้ไหมคะว่าวันนี้ร้านมีลูกค้า
ค่ะ อืม
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามี full option ขนาดนี้ทั้ง lifting ขนตาทั้งสักปากแล้วก็จะทำเล็บอีก
ค่ะ
ใครจะรู้
ค่ะ
ถ้าเราไม่เปิดกล้อง ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เปิดกล้องสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
นะคะ
ทุกคนจะได้รู้จัก
ใช่บางคนถามเลยนะว่าร้านเนี่ยพี่อ้อที่รู้จักถามว่าพี่อ้อมีลูกค้าทุกวันไหมคะมีวันละ 3-4 คนพี่อ้อเอ๋ไม่เคยเห็นลูกค้าพี่อ้อเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะทุกคนไม่มีใครเปิดกล้องแล้วทุกคนคิดว่าลูกค้าไม่อนุญาต ไม่อยากรบกวนลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มองงี้ว่าเราไม่ได้ให้เห็นหน้าชัดแล้วเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสลูกค้าแต่โฟกัสตัวเราถูกไหมคะว่าเรามีงานทำเราทำยังไงอย่างเมื่อกี้ถ้าลูกค้าเห็นแล้วโหถ้าสักปากไม่เจ็บขนาดเนี้ยทำไหม เนี่ยนอนหลับไปเลยเนี่ยเอาไหม
ค่ะ
เพราะปกติกลัวมากเลยเคยไปสักปากแล้วเจ็บมากอดทนไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม เออแต่อันนี้เห็นเป็นไงชิลไหมคะ
ชิลมากค่ะเร็วด้วย <laughs>
หลับเลย เออหลับด้วยเร็วด้วยอ่ะถ้าใครนะคะสนใจจะมาเรียนกับครูเพนนะคะมีเปิดสอนอะไรบ้างคะ
สอนทำเล็บต่อขนตาสักคิ้วสักปากค่ะ
แล้วติดต่อได้ไงคะ
ทางเพจเลยค่ะมนตาอายบาวอะคาเดมี่
อืม
สถาบันตั้งอยู่ที่กินซ่ารังสิตค่ะตรงข้ามกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยมีรถ
อ่า แล้ว
ผ่านเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วเบอร์โทร
เดินทางสะดวก 0855922545 ค่ะ
อีกรอบค่ะ
0855922545 ค่ะ
ฝากร้านครูเพนเพื่อนเอ๋ด้วยนะคะบ๊ายบาย